เดี๋ยวดูพร้อมกันแล้วลองตรวจของตัวเองดูว่าเราอ่ะคิดถูกไหมไอ้คำว่าลบ5พายส่วน4นี่คือตามเข็มเนาะพี่ถามว่ากวาดมาครึ่งรอบเนี่ยลบ4พายส่วน4ใช่ไหมอันนึกตามทันไหมลบพายเนาะลบ4พายส่วน4ลบ5พายส่วน4คือเลยไปนิดนึงตก quadrant ที่2จึ๊บวิธีคิดนี้ข้อ2กวาดมารอบนึงกับอีกพายส่วน4อ่ะคือกวาดมารอบนึงใช่ไหมกับอีกพายส่วน4ก็เป็นตก quadrant เท่าไหร่คะ1จึ๊บใช่ไหมคะลบพายส่วน3กวาดตามเข็มใช่ไหมปั๊บตก quadrant ที่4ต่อไปข้อที่4ลบ7พายส่วน3รอบหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ละคะลบ6พายส่วน3ใช่ไหมรอบหนึ่งนี่6 7นี่คือเลื่อนมาอีกนิดนึงใช่ไหม7นี่คือมาอีกนิดนึงก็คือตกคะแนนที่4อ่ะต่อไป37พายส่วน6รอบหนึ่งนี้นับเท่าไหร่คะรอบหนึ่งนับทีละ 12ใช่ไหม
สอง สาม
12 3เป็น 36 37นี่คืออีกเศษพายส่วน6ใช่ไหมคะอีกเศษพายส่วน6ตกคะแนนที่เท่าไหร่คะคะแนนที่1ใช่ไหมต่อไปลบ7พายส่วน4รอบหนึ่งนี่เท่าไหร่คะปั๊บตามเข็มนะตามเข็มรอบหนึ่งเท่าไหร่คะลบ
quadrant ที่
เกือบรอบหนึ่ง
8นะรอบหนึ่งลบ8แต่ไม่ถึงรอบหนึ่งใช่ไหมลบ7เนี่ยอยู่ตรงนี้
quadrant ที่หนึ่ง
<laughs> quadrant ที่1 quadrant ที่1เนาะต่อไปข้อที่7 2พายแปลว่าเอาไปรอบหนึ่งรอบหนึ่งกับอีกเศษ3พายส่วน4 3พายส่วน4ตรงไหนคะเพราะว่าถ้าครึ่งหนึ่งเนี่ย4พายส่วน4ใช่ไหม
เกือบ
3 พายส่วน4 ตรงนี้ใช่ไหมจุดตรงนี้เนาะ
สามพันสี่ก็ตรงนี้ครับ
quadrant ที่2ต่อไปลบ7พายส่วน6ตามเข็มนะครึ่งหนึ่งลบ6พายส่วน6แล้วใช่ไหม
เกือบครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งลบ6 พายส่วน6 7พายส่วน6เลยมา quadrant ที่2
เขียนยัง
quadrant ที่2เนาะต่อไป อันนี้รอบหนึ่งนับทีละเท่าไหร่คะนับทีละ6 6 2 12เหลืออีกเศษพายส่วน 3ตก
สองรอบ พาย
quadrant ที่1ต่อไปข้อที่10พายแล้วลบออกพายส่วน3เดี๋ยวพี่วาดข้างบนให้ดูคำว่าพายพายนี่คือกวาดมาตรงนี้อันนี้พายหนึ่งใช่ไหมแล้วลบออกไปพายส่วน3คือย้อนกลับคืนไปอีกนิดนึงตกคะแนนที่
ตรงนี้
2คิดทันเนาะทีนี้เวลาเรามาคิดตัวเลขบ้างอย่าคิดตัวเลขบ้างมองแต่ตัวส่วนมองแต่ตัวส่วนโอเคเนาะอย่าลืมส่วน6ส่วน4ส่วน3เอาพับให้ถูกนิ้วนะส่วน6ส่วน4ส่วน3โอเคเนาะพอบอกส่วน4ปุ๊บพับนิ้วก่อนไซน์เป็น root 2ส่วน2 cos เป็น root 2ส่วน2อย่าลืมนะ all sin tan cos เนาะ quadrant ที่2 sin เป็นบวก cos เป็นลบทันไหม เห็นไหมคะ ต่อไปมุมส่วน 4 เหมือนกัน มุมส่วน 4 พับนิ้วกลางอ่ะ ไซน์เป็น root 2ส่วน2 cos เป็น root 2ส่วน2 quadrant ที่ 1 เป็นบวกทุกฟังก์ชันใช่ไหมไซน์ก็บวก cos ก็บวก ต่อไปมุมส่วน3อ่ะส่วน 6 ส่วน 4 ส่วน 3 พับนิ้วนางเนาะพับนิ้วนาง ไซน์เป็น root 3ส่วน2 cos เป็นเศษ1ส่วน2อ่ะมาดูquadrant ที่ 4 ค่ะ ไซน์เป็นลบใช่ไหม cos เป็นบวก <laughs> ดูตรงนี้ใช่ไหมคะพอไซน์แทน cos นะอยู่ในหัวกันเนาะ ต่อไปเนาะมุมส่วน3พับนิ้วเดิม ไซน์ root 3ส่วน2 cos เป็นเศษ1ส่วน2เขียนไปเขียนมาเริ่มเอียง <laughs> เอาใหม่ cos เป็นเศษ1ส่วน2ตก quadrant ที่4ไซน์เป็นลบ cos เป็นบวก ข้อที่ 5 มุมส่วน6อ่ะส่วน 6 พับนิ้วชี้ใช่ไหมส่วน 6 พับนิ้วชี้ไซน์เป็นเศษ1ส่วน2 cos เป็น root 3ส่วน2โอเคเนาะตก quadrant ที่ 1 บวกทุกฟังก์ชัน ต่อไปข้อที่ 6 มุมส่วน 4 ใช่ไหมคะอ่ะไซน์เป็น root 2ส่วน2 cos ก็เป็น root 2ส่วน2ต่อไปข้อที่ 7 มุมส่วน 4 เหมือนกันเนาะก็คือไซน์เป็น root 2ส่วน2 cos เป็น root 2ส่วน2ตก quadrant ที่ 2ไซน์เป็นบวกแต่ cos ติดลบ cos ติดลบใช่ไหมข้อถัดมามุมส่วน 6 มุมส่วน 6 พับนิ้วชี้พับนิ้วชี้เนาะไซน์เศษ1ส่วน2 cos root 3ส่วน2โอเคเนาะตก quadrant ที่2ไซน์เป็นบวก cos เป็นลบอ่ะข้อถัดมามุมส่วน 3 ส่วน 6 ส่วน 4 ส่วน3เนาะพับนิ้วนางนะพับมือเองนะ <laughs> พับมือเองอ่ะไซน์เป็น root 3ส่วน2 cos เป็นเศษ1ส่วน2 quadrant ที่ 1 บวกทุกฟังก์ชัน ข้อสุดท้าย อันนี้ก็มุมส่วน 3 เหมือนกันเนาะไซน์เป็น root 3ส่วน2 cos เป็นเศษ1ส่วน2 quadrant ที่2ไซน์เป็นบวก cos เป็นลบ ได้ไหม <laughs> ได้ไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวกลับไปบางคนก็เอากระดาษไปปิดแล้วก็ลองนั่งทำใหม่ <laughs> นั่งคิดเองใหม่ <laughs> ว่าได้ไหมได้ไหมคะเอาของแพรหลุดหายไปไหน